สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดตัว MongoDB นะครับถ้าท่านใดที่มีแล้วข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับแต่ก็เดี๋ยวโหลดเสร็จก็จะมีการ setup นิดนึงการเขียนโค้ดติดต่อนะครับผม ผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเว็บไซต์ของ MongoDB เนี่ยไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับเปิดขึ้นมาเลยเปิดลิงก์ขึ้นมาเลยนะครับผม สำหรับ Mongo ตัวที่ผมรู้จักเนี่ยเขาจะมีแบบ Atlas ตรงนี้เนาะ คือการใช้แบบออนไลน์เลย เราต้อง sign in นะครับผมก็คือเราต้องต่อเน็ตตลอดเวลาเวลาที่เราเขียนโค้ดนะครับผม กับแบบที่ 2 แบบติดตั้งลงเครื่องแบบ local ตัวนี้นะครับผม ปัจจุบันถึงเวอร์ชัน5 แล้วนะ คือก่อนหน้านี้ผมยังใช้เวอร์ชัน4 อยู่เลย 4.4 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวเราโหลดแบบที่ 2 นะครับ แบบ local ตัวนี้นะครับผม กด เลือกแพลตฟอร์มของเราให้เรียบร้อยเป็น MSI เนาะแล้วก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับผมไฟล์ประมาณ 200 เมกนะครับ กับตัวอีกตัวหนึ่งระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอดาวน์โหลดเดี๋ยวผมแนะนำอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Robo T เนาะ 3T เนี่ยนะครับผมจะมีทั้งแบบธรรมดานะที่เป็นเอาเป็น GUI เอาไว้จัดการตัว MongoDB นะครับกับแบบ Professional นะครับซึ่งผมยังไม่ค่อยโปรเท่าไหร่นะครับผมเอาแบบธรรมดาพอนะครับธรรมดาพอนะครับตัวนี้นะครับผม ก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยใช้ 2 ตัว 2 ตัวนะครับผม เมื่อได้ไฟล์มาแล้ว นี่ไฟล์แรกไฟล์ MongoDB ของเราเห็นไหมครับก็กด install ธรรมดาเนาะ ของผมเนี่ยพอดีว่ามีในเครื่องอยู่แล้วนะครับผมก็จะลอง กด change ดูของทุกท่านอาจจะเป็น next อาจจะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ กด next ได้เลย กด next ได้เลยนะครับ ถึงหน้านี้นะครับ ถึงหน้า install Mongo Compass ตัวนี้นะครับ ตัว Compass ก็เปรียบเสมือนเอาไว้จัดการ Database เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยใช้ เอาแล้วแต่ความถนัดแล้วกันเนาะ บางท่านอาจจะใช้นะครับ แต่ผม ชอบใช้ตัว Robo นะครับ ผมก็ไม่ติ๊ก ผมไม่ install นะครับผม แล้วก็ next ไปเลยนะครับ next ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจน install จนเสร็จเลยนะครับ แต่ผมขออนุญาตกด cancel ของผมเองนะครับผม ระหว่างนี้นะครับผม ระหว่างรอการติดตั้งอาจจะใช้เวลา 3-4 นาทีนะครับผม ก็ติดตั้งตัว Robo T ไว้รอเลยนะครับผม เราได้ติดตั้ง 2 ตัวนะครับ กด next ยอมรับ next อย่างเดียวนะครับ ผมขออนุญาต cancel ไปนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าผมเอ้ยแนะนำจระเข้ว่ายน้ำนะ โอเค ติดตั้ง 2 ตัวเรียบร้อยนะครับผม ท่านใดที่ยังติดตั้งอยู่กด stop คลิปก่อน กด stop คลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไป connect ตัว DB นะครับผม เปิดโค้ดของเราขึ้นมานะครับผม ท่านใดที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุยต่อกัน ผมจะพาแก้ตรงนี้ก่อน เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ตอน Set up Server นะ import เพลิน import เพลินนะครับสำหรับตัว env เนี่ย เราได้ติดตั้ง library เข้าไปแล้วแหละนะครับผม แต่ เขา import อีกแบบนึงนะครับผม เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้ดู อันนี้แบบผิดนะ แบบผิด แบบถูกนะครับผม require เลย Require อะไรครับผม .env นะครับผมแล้วก็ตามด้วย config อะไรนะครับผมไม่มีอะไร เป็นวิธีอันนี้คือวิธีการเรียกใช้งาน .env เอ๊ะแล้ว .env คืออะไรนะครับผมเป็นไฟล์ที่เอาไว้เก็บ path ต่างๆ เก็บอะไรก็ได้แล้วแต่เราเก็บตัวแปรเก็บอะไรก็ได้นะครับผม เก็บไว้ที่เดียวประกาศเป็นตัวแปรเก็บ เวลาเราเรียกใช้เนี่ยเวลาเรา deploy หรือเวลาเราแก้ไข path เนี่ยแก้ไขแค่ที่เดียวนะครับผมอ่ะใช้งานอย่างไร เดี๋ยวเรามาสร้างไฟล์ .env กันที่ไฟล์ที่โฟลเดอร์ root ข้างนอกนี้เลยเนาะ new file ขึ้นมา .env เดี๋ยวเราลองตัวง่ายๆก่อน <coughs> ครั้งที่แล้วนะครับผม env ตรงนี้เนาะครั้งที่แล้วเนี่ยเราประกาศตัวแปรแบบนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวเราจะย้ายมาเก็บที่ env นะครับผมก็ประกาศง่ายๆนะครับผม port เท่ากับอะไรครับผม 3,000 แค่นี้เองนะครับผมแล้ววิธีเรียกใช้อย่างไรนะครับเอามาแทนตัวนี้เนาะที่เรา fix ไว้ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น process .env ตัวเล็กหมดเลยนะครับผมตัวต่อไปจะเป็นตัวใหญ่ ก็คือตัวแปรที่เราตั้ง port นี่เห็นไหมง่ายนะครับผมเอาลองดูที่ Server ซิรันได้ไหม ก็รันพอร์ต 3,000 เหมือนเดิม เห็นไหมลองผมจะลองเซฟดูนะผมจะลองเซฟดู อ้าว เดี๋ยวผมลองเซฟดูนะครับผมปึ๊บเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตรง env ดิเป็น 4,000 สิ อ่ะก็ 4,000 โอเคนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับเป็น 3,000 เนาะ โอเคนี่คือวิธีการเรียกใช้งาน ไฟล์ env นะครับผมผมขออนุญาตจอใหญ่นะครับทีนี้เราจะเก็บตัว path ของ MongoDB นะครับวิธี connect เราก็ได้ติดตั้ง library เมื่อ EP แรกแล้วนะครับผม วิธี connect ก็ง่ายมากๆนะครับเราจะใช้ตัว mongoose นี่ เรียกได้ว่าก๊อปได้เลยนะ ก๊อปได้เลยนะ <coughs> แต่เดี๋ยวเราเขียนใหม่ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมพาทำเลยนะ เราได้ import มาหรือยัง mongoose อ๋อโอเค ยัง mongoose เดี๋ยวเราไม่เขียนในไฟล์ Server หรอกนะครับเราจะแยกทั้งหมดอะตั้งแต่ root controller แล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเก็บ path ก่อนแล้วกันเนาะเก็บ path ก่อนแล้วกัน ผมใช้ชื่อว่า database เท่ากับเป็น string เนาะข้างในใส่single quote ครอบนะครับผม database เขาใช้ชื่อว่าที่เปิดดูเมื่อกี้นะครับผม นี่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  mongodb slash mongodb จุด slash localhost ตามด้วยพอร์ต 2270117 นะครับผมแล้วก็ตามด้วยชื่อ database เราไม่จำเป็นต้องสร้างไว้ก่อนนะครับ เราสร้างตรงนี้เลย เดี๋ยวเขาไปสร้างให้เราอัตโนมัติเนาะผมใช้ชื่อว่า db login แล้วกัน ได้เนาะนี่เนาะผมใช้ชื่อว่า db login แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปใช้งาน database เดี๋ยวเราเช็คกันหน่อยว่าเราติดตั้ง database เนี่ยลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด command prompt ขึ้นมาที่path ไหนก็ได้นะครับ path default ของเขานี่แหละ พิมพ์คำว่า mongo ดู mongo ติดตั้งเรียบร้อย สามารถใช้งานได้ ตัวนี้เป็น shell ของเขานะครับ เป็นเวอร์ชัน5.0.3 connect ที่ mongo นี้ IP นี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ localhost เรานี่แหละนะครับผมconnect database อย่างไร มาเดี๋ยวเรามาลุยกัน เดี๋ยวเราแยกไฟล์อีกเนาะ แยกไฟล์อีก เราไม่ได้เขียนที่ตรงนี้หรอก จะเขียนมันมีอยู่ประมาณ 5-6 บรรทัดอะนะครับผม ผมไม่อยากให้มันรกหน้าไฟล์ Server นะครับ เดี๋ยวเราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่ ผมใช้ชื่อว่า config ก็แล้วกันนะครับผม ข้างใน config นะครับ ผมสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ ในโฟลเดอร์ config ผมสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์ ชื่อว่า db.js ก็ได้นะครับผม ตรงนี้ import mongo ขึ้นมา import ตัว mongo เข้ามานะครับ ไม่ใช่ mongo mongoose ไปหมดแล้วครับ import mongoose ขึ้นมา เราได้ติดตั้งแล้วนะครับ EP แรกนะครับผม <coughs> ประกาศตัวแปรขึ้นมา ประกาศตัวแปรขึ้นมาว่า connect db ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวใส่ async await ด้วยเนาะ parameter ไม่เอานะครับผมเป็น arrow function ปีกาเปิด enter ลงมา ข้างในนี้หลังบ้านนี้ก็เหมือนเดิม ผมจะนิยมเขียนแบบเป็น try เป็น catch catch ก็มีอะไรครับ มี error ดักจับกันหน่อย มี error เราจะได้ไม่ต้องไปโชว์ให้คนอื่นเห็นนะครับ ให้เราเก็บไว้เห็นคนเดียวของเรานะครับ ก็ console log error นะครับผม <coughs> แล้วก็ process จุด exit อันนี้คือแบบออกจาก error นะครับผม exit 1เนาะ จะไม่ใส่ก็ได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวส่วนโค้ดของเราเนี่ย เดี๋ยวเรามาเขียนที่ท้าย โค้ด connect database เราเนี่ยนะครับผมก็ await mongoose จุดเขาจะมี method ชื่อว่า connect เห็นไหมฮะ นี่ mongoose connect แล้วก็ใส่ path ใช่ไหมฮะ path เราได้ตั้งไว้แล้วว่า database ก็ใส่เลย process.env.database อันนี้คือ argument ตัวแรกนะครับผม ตัวที่2นี่เขามีแบบ guideline บอกนะ ตัวแรกใส่ URI นะเป็น string ตัวที่ 2 ใส่ option อ้าว แล้วมี option อะไรบ้างอะเอาแบบเป็น default ของเขาแบบง่ายๆเลยนะ ก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก Option เดี๋ยวเราลองยังไม่ต้องใส่สิ run ได้ไหมนะครับผมตัวนี้ยังไม่เสร็จนะ ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม เราสร้างแค่ฟังก์ชันเรายังไม่ได้ export เลยเนาะ อันนี้มีฟังก์ชันเดียวนะครับ export แบบเป็นโมดูล export อย่างนี้เลยก็ได้นะครับผม ปึ๊บ ชื่ออะไร connect db นะครับผม export แบบนี้เลย export ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ไฟล์นี้กัน ผมขอปิด env ไปนะครับ เอา db มาไว้ฝั่งขวามือซิไว้ดูน้อย เดี๋ยวเรา import ตัวนี้เข้ามา import ตัว connect db นะครับผม จากไหนนะครับผม config db นะครับผมเอา run เลย ทีนี้ก็ run เลยนะครับผมก็เรียกใช้ตรงหลังแอปนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ connect db ก็ใส่ connect db ตัวนี้นะครับผม เรียกใช้ฟังก์ชัน เดี๋ยวผมยังไม่กด save นะ ผมจะขอดูเป็นขวัญตาหน่อยนะครับผม กด save ปาบไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อ เดี๋ยวเราก็ให้เขาบอกสักหน่อยสิ ตรงนี้นะครับผม ว่า connect เสร็จเรียบร้อยแล้ว success ไม่ success นะครับผม มาบรรทัดใหม่ มาบรรทัดใหม่หลัง await นี่เนาะ มาบรรทัดใหม่ ตรงนี้ มันอาจจะ connect เสร็จแล้วแหละ แต่เราไม่ได้ให้เขาบอกอะไรไง connect db success กด save ดู เรียบร้อย connect ได้แล้วนะครับ ส่วนพวก option เอาไว้ทีหลัง เอาไว้ทีหลังนะครับ จริงๆก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับผม แต่เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวผมจะได้อธิบายด้วย อยากให้มันขึ้น warning นะ ผมจะได้อธิบายนะครับผม โอ้โห เสียงรถ เราก็ได้ connect db เรียบร้อยนะครับผมนี่เนาะ โค้ดเราอยู่หน้านี้นะครับ ในไฟล์ db.js นะครับผมเห็นไหมครับ connect database ง่ายมากๆเลยนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับนี่เนาะ ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็ได้แก้ตรงนี้นิดนึงตรง import env นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ก่อนนะครับผม เราก็มาเรียก require แบบนี้นะครับผม เราได้รู้จากไฟล์ .env นะครับ ไฟล์ environment เก็บ path ต่างๆของเครื่องนะครับผม แล้วก็ได้ติดตั้ง ตัว Mongo ตัว Robo นะครับอ๋อ Robo ติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวลองเรียกใช้หน่อย เรียกใช้หน่อยนะครับผม <coughs> เป็น GUI เอาไว้จัดการตัวฐานข้อมูลนะครับผม ขออนุญาตสักครู่นึงนะครับผม ตัวมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับผมก็กด connect ไม่มีอะไรนะครับแม้เป็น database โล่งๆเปล่าๆนะครับผมเดี๋ยวตอนจัดการเดี๋ยวเราค่อยมาใช้กันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กระผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับผมฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ